ไปต่อกันที่กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเฉลิมพระเกียรติกันต่อค่ะ จังหวัดสกลนครจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 Big Cleaning Day บริเวณศาลากลางจังหวัดสกลนครค่ะ ที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดสกลนคร นายณัฐวัฒน์วิริยานภาภรณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 พร้อมเข้าร่วมในกิจกรรม Big Cleaning Day ซึ่งจัดขึ้นพร้อมกันทั้งจังหวัดสกลนคร คิกออฟในวันที่ 1 พฤษภาคม 2567 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนหน่วยงาน องค์กรภาคีเครือข่าย จิตอาสา 904 และประชาชนจิตอาสา ร่วมกันล้างทำความสะอาดผิวจราจร เก็บขยะ กำจัดวัชพืช ตัดแต่งกิ่งไม้ ปรับปรุงภูมิทัศน์รอบศาลากลางจังหวัด ตลอดจนบริเวณโดยรอบศูนย์ราชการ ให้มีความสะอาดและสวยงามค่ะ
สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ถือเป็นหนึ่งในหลายกิจกรรมที่จังหวัดสกลนครได้กำหนดจัดขึ้น เพื่อร่วมแสดงออกซึ่งความรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ รวมทั้งเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยให้ทุกภาคส่วนร่วมกันดูแลรักษาความสะอาด บ้านเรือน ห้างร้าน อาคารสถานที่ทำการให้เป็นระเบียบเรียบร้อย และสวยงาม ตลอดจนดูแลรักษาความสะอาดพื้นที่สาธารณะค่ะ เช่น สวนสาธารณะ ถนน ทางเดินเท้า แหล่งน้ำ สถานที่ท่องเที่ยวเป็นต้น เพื่อให้ทุกพื้นที่มีทัศนียภาพที่สวยงาม และเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ